จบลงไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ การประกวดการแข่งขัน จัดสำรับอาหารไทย วันนี้ละออฟาร์มได้นำเสนอ ไข่พระอาทิตย์ เป็นไข่พระอาทิตย์ก็คือไข่เจียวดีๆ นี่แหละ แต่เราใส่ข้าวลงไปด้วยในไข่เจียวเลย แล้วก็แต่งหน้าด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็กุ้ง สำหรับอันที่สองก็คือต้มข่านะครับ แต่ต้มข่าของเราเนี่ยใช้ใบคะน้าเม็กซิกันเนี่ยเอาไปลวกแล้วก็มาห่อข้าว ก็เอามากินได้นะ อีกเมนูหนึ่งเนี่ยเราก็เอาข้าวไปย้อมสีด้วยการใส่กระเจี๊ยบ ใส่ใบเตย ใส่อัญชัน แล้วก็หุงไปกับข้าวนั่นแหละ แล้วก็เอาไปตากแดด 3 แดด แล้วก็เอามาทอด กินกับมะพร้าวขูดงาน้ำตาล มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ เนี่ยมาดูบรรยากาศของรายอื่นๆ เขานะ ที่เขาได้รางวัลกันอ่ะ มีสวยๆ เยอะเลย ของเราได้รางวัลชมเชยนะ เป็นชมเชยอันดับ 2 ก็คือรางวัลสุดท้ายนั่นแหละ เขามี 5 รางวัลนะ มีผู้เข้าแข่งขัน 8 ทีม น่าภูมิใจไหมล่ะ ก็ชนะมาได้แค่ 3 ทีมเท่านั้นแหละ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ที่ยังคว้ารางวัลมาได้ อาหารของเจ้าอื่นๆ เขาก็สวยดีนะ น่าทานด้วย ก็จะมีนักศึกษาจากม.ราชภัฏกับวิทยาลัยครูอะนะ ที่เขาเรียนทำอาหารโดยเฉพาะมาเข้าแข่งขันด้วย เขาก็ได้รางวัลกันไปแหละนะ โชคดีนะที่ยังได้รางวัล เนี่ยภูมิใจมากเลยนะ ต้องขอบคุณเกษตรอำเภอบางบาลนะที่ให้โอกาส โอกาสนะมันไม่ได้มีมาง่ายๆ นะ ได้โอกาสก็คว้าเอาไว้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่โอกาสจะทำได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เจ้าข้างๆ เรานี่เองที่เขาได้รางวัลที่ 1 คงรสชาติดีมากแหละ งานเนี้ยดีใจด้วยนะ เป็นร้านข้างๆ แล้วยังไปประกวดกันอยู่ข้างๆ ด้วย แหม ของเขาเนี่ยดีจริงๆ ก็ต้องขอเสียใจกับคนที่ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าก็ทำกันสุดฝีมือแล้วแหละ มันก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะ อร่อยเราอร่อยเขา เราชอบเขาชอบ มันก็จะโอเคได้รางวัลไปนั่นแหละ ต้องเดาใจคณะกรรมการกันดีๆ นะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ฝากไว้ด้วยนะ สำนึกฮักบ้านเกิดซีซั่น 2 สมัครกันมากๆ นะ ละออฟาร์ม